มีคำถามยอดฮิตครับที่ผมอยากจะมาอัดคลิปให้กับทุกคนได้รู้กันนะ ก็คือเป็นคำถามที่ว่าประกันสองบวกกับสามบวกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์ประเด็นนี้เลยครับ เอาแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยครับ จากรูปนี้นะครับจะเห็นนะครับว่ามีประกันชั้นหนึ่งนะครับสองบวกสามบวกสองธรรมดาสามธรรมดา เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่าจากประกันที่ถูกที่สุดในนี้ที่นะครับก็คือประกันชั้นสามธรรมดานะครับชั้นสามธรรมดานะอ่าเดี๋ยวมาดูกัน สามธรรมดานะครับ คุ้มครองอะไรบ้างนะ นี่ครับ สามธรรมดานะครับจะคุ้มครอง คู่กรณีเท่านั้นนะครับ ก็คือทรัพย์สินนะครับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ คุ้มครองแค่คู่กรณีเท่านั้นอ่าคู่กรณีนะครับในความคุ้มครองหลักนะครับ ก็เบี้ยเริ่มต้นไม่ถึง สองพัน ก็มีนะครับอ่าถ้าจะหาจริงๆนะไม่ถึง สองพัน ก็มีนะครับส่วนกระบะแบบกระบะบรรทุกก็ สองพัน กว่าๆก็มีนะครับวันนี้ลองมาหาได้นะ สองธรรมดานะครับสองธรรมดาต่างจากสามธรรมดายังไงนะครับสองธรรมดานะครับเหมือนสามธรรมดาเป๊ะเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มความคุ้มครองรถหายไฟไหม้ให้กับรถเราด้วยรถเรานะอ่านี่เพิ่มขึ้นมานะครับเบี้ยก็จะแพงขึ้นอีกประมาณนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่มากนะครับแพงขึ้นไม่มากนะครับดังนั้นใครอยากจะทำประกันชั้นสามธรรมดาแล้วอยากมีความคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วยก็สามารถซื้อแบบประเภทสองได้ครับสองธรรมดานะทีนี้มาดูครับ มาดูนะตอนนี้นะครับก็จะมีสามบวกกับสองบวกมาแล้วอ่าทีนี้มาดูสามบวกกันสามบวกนะครับสามบวกนี่ผมอยากจะให้ดูนะครับ สามบวกจะคุ้มครองต่างจากสามธรรมดาตรงไหนนะครับ ผมให้เน้นคำว่าบวกนะบวกนี้ก็คือ เพิ่มความคุ้มครองให้กับรถเราในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกนะครับ ก็คือมันเหมือนกับสามธรรมดาเลยความคุ้มครองเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มมาหนึ่งบรรทัดก็คือซ่อมรถเราด้วยเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกนี่คือสามบวกนะครับสองบวกล่ะสองบวกต่างจากสามบวกอย่างไรนะครับสองบวกนะครับเหมือนกับสามบวกเลยนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มความคุ้มครองรถหายไฟไหม้ให้ด้วยนะครับก็คือซ่อมรถเราให้ด้วยเมื่อมีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกแล้วก็เพิ่มความคุ้มครองรถหายไฟไหม้ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือความคุ้มครองในส่วนของสามธรรมดาแล้วก็สองธรรมดาสามบวกแล้วก็สองบวกนะครับนี่ครับคำว่าบวกก็คือคุ้มครองรถเราเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกนะครับจำ keyword นี้ไว้นะครับแล้วก็ประเภทหนึ่งนะครับประเภทหนึ่งนะก็คือสามารถคุ้มครองรถเราได้แม้ว่าจะไม่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกอย่างเช่นไปชนอาชนกับสัตว์ชนกับกระถางต้นไม้กำแพงอะไรพวกนี้นะครับก็ตามเงื่อนไขนะครับจะมีเงื่อนไขด้วยนะครับว่ากรณีไหนคุ้มครองไม่คุ้มครองนะครับนี่ต้องศึกษานะครับสอบถามได้นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของประกันนะครับประกันประเภทสามธรรมดานะครับสามบวกสองธรรมดาสองบวกและชั้นหนึ่งนะครับก็อยากจะเช็คเบี้ยนะครับก็สามารถปรึกษาผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจะช่วยให้คำแนะนำได้นะครับว่าของพวกนี้เราจะต้อง รู้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจ่ายไปเนี่ยเราจะได้อะไรมานะครับดังนั้นทักมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้คำแนะนำครับสวัสดีครับ